الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่ท่าน พี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ พระองค์ได้ทรง ให้ของขวัญอันยิ่งใหญ่ครับ นั่นก็คืออิสลาม ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรง ให้เราได้รู้จักอิสลามแล้วก็แบบอย่างที่ดีที่สุดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุลฮะซะนะห์ แบบอย่างนี้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงรับรองแท้จริงแล้วในตัวของ รอซูลของพวกเจ้านั้นมีแบบฉบับอันดีงาม ใครก็ตามที่รู้จักแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รู้จักอิสลามเหนืออื่นใดรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตานั่นคือความรู้ที่เยี่ยมยอดที่สุดครับ และเราก็ไม่ต้องสูญเสียอะไรครับ ได้อิสลามมาด้วยกับความง่ายดาย แต่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาได้อิสลามมาด้วยกับการที่เขาจะต้องรักษาเสียสละมานะมุญาฮะดะห์บากบั่น และเขาก็เก็บรักษาอิสลาม วิธีการเก็บรักษาอิสลามของบรรดาซอฮาบะห์นะครับบุคคล รุ่นแรกนะครับอาวาลูนวะซาบิกูนรุ่นแรกๆนั่นก็คือการบอกอิสลามเผยแพร่อิสลามนั่นคือการเก็บรักษาอิสลามของเขาคือการเผยแพร่ครับประชาชาติเดียวเท่านั้นครับ ก็คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคอยรุอุมมะห์ กุนตุมคอยรุอุมมะตินอุคยัตลินนาสตะมุรุนบินมะรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรนะครับ เป็นประชาชาติพวกเจ้านั้นเป็นประชาชาติที่เลอเลิศที่สุดอายะนี้นะครับอุลามะได้พูดถึงคนยุคแรกก็คือบรรดาซอฮาบะห์ ที่เป็นประชาชาติเป็นกลุ่มชนที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ได้ทรงเลือกให้เป็น แบบอย่างกับบรรดามนุษยชาติเป็นแบบอย่างให้กับมนุษยชาติครับเป็นบุคคลต้นแบบเป็นตัวอย่าง ต่อมาคือชาวซอลาฟซอและห์นะครับยุคหลังๆมานะครับฉะนั้น เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ อัลลอฮ์ได้ทรงให้งานพิเศษครับนั่นคือการเผยแพร่อิสลาม งานแบบนี้หาทำได้ ไม่ง่ายนะครับ ค่ารางวัล ในการตอบแทนนั่นก็คืออัลลอฮ์ พระองค์จะทรงให้นะครับเรามีสถานภาพที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม เป็นผู้ใช้แรงงานเป็นนักธุรกิจการค้านะครับเป็นคุณครูเป็นผู้ที่มีความ ชำนิชำนาญใน สาขาวิชาชีพต่างๆหรือเป็นอาเลมอุลามะก็ตามเรามีความสามารถที่แตกต่างกันครับและเราก็นำเอาความสามารถที่แตกต่างนั้นมารวมกัน แล้วก็นำเอาความสามารถนั้นมารวมกันแล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องอิสลามแล้วเราก็บอกอิสลามด้วยกับละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์เอาแบบอย่างที่ดีนำแบบอย่างที่ดีของท่านนบีนั้นไปบอกกับบรรดาผู้คนบรรดาประชาชนด้วยกับแบบอย่างที่ดี ความรู้อย่างเดียว ไม่พอครับ แต่ จะต้องนำเอามารยาทที่ดีอุสวะตุลฮะซะนะห์ของท่านนบีนั้นไปบอกแสดงออกนะครับเช่นกันนั่นคือปัจจัยในการเผยแผ่อิสลามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาละครับท่านผู้ชมที่รักของอัลเลาะห์ครับผมนำเรียนกับท่านผู้ชม ในเวลาแบบนี้ครับนั่นก็คือบรรดาเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจำได้ใช่ไหมครับผมเรียนกับท่านผู้ชมถึงเรื่องของ ท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่ออุเมรนะครับอินมีม ยารออินมีมฟัตฮะ ยารอนะครับอุมัยรครับชื่อของท่านก็คือซอฮาบะห์ท่านนี้ที่เคยรังเกียจอิสลาม ครับเคยเป็นผู้ที่ให้ความให้คือหัวใจทั้งหมดรังเกียจอิสลามและพร้อมที่จะเข่นฆ่าทำร้ายท่านนบี ทำร้ายผู้ศรัทธาได้ตลอดเพราะท่านเป็นนักรบเป็นแม่ทัพ เป็นผู้ที่ประเมินสถานการณ์ ที่เกิดขึ้น ในสงครามบาดัรแต่สุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาใช่ไหมครับเรามาดูเรื่องราวของท่านต่อไป ชื่อซอฮาบะห์ท่านนี้ชื่อ อุเมรอิบนุวะฮบินอุมัยรุบนุวะฮบินอุมัยรุบนุวะฮบินนะครับเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับดูเรื่องราวของท่านนะครับ ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ที่ท่านนั้นเป็นผู้ที่ประเมินสถานการณ์นะครับในสถานการณ์รบสถานการณ์ของบาดัรแล้วก็บอกว่าถ้าเรามีจำนวนเท่าๆกับชาวมุสลิม ชาวมะดีนะห์เนี่ย ประเมินได้เลยว่าเราจะต้องพบกับความพ่ายแพ้และความสุขก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าเราต่อสู้กับพวกเขาหรือเขามีจำนวนพลมากกว่าเราเราปิดประตูชนะไปเลยเพราะแพ้นั่นแหละนะครับท่านเป็นผู้ที่ประเมินสถานการณ์ จนกระทั่งทำให้ บุคคล ชาวมักกะฮ์ที่เคยออก มาจากบ้านของเขาเนี่ยจะมารังแกนะครับมาต่อสู้ทำสงครามกับชาวเมืองมะดีนะห์หลายคนก็ถอดใจ แล้วก็บอกอยากจะกลับแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับก็คืออบูญะฮัล พ่อของท่านอิกริมะอิบนุอบีพ่อของท่านอิกริมะซึ่งมารับอิสลาม ฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ให้นะครับพ่อไม่รับอิสลามแต่ลูกรับอิสลามแต่ก็เป็นช่วงท้ายๆแต่อัลลอฮ์ก็ทรงรักนะครับอิกริมะอิบนุอบีญะฮลินซอฮาบะห์ของท่านนบี แล้วท่านก็เช่นกันครับท่านอุมัรก็เช่นกัน ในช่วงนี้ครับอบูญะฮัลก็บอกว่าคือเห็นว่าสถานการณ์ในบาดัรเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วอบูญะฮัลก็เลยยุยงให้เกิดความเกลียดชังฝ่ายมุสลิมโดยการก่อทิฏฐิในหนทางที่ผิดขึ้นมาอีก จึงทำให้ไม่มีผู้ใดแม้แต่คนเดียวจะล้มเลิกการสู้รบหรือจะเดินทางกลับมักกะฮ์นะครับความทิฏฐิเนี่ยทำให้ผู้คนนั้นไม่เข้าใจสัจธรรม มองไม่เห็นสัจธรรมตัวอย่างก็เกิดขึ้นกับอบูญะฮัลนี่แหละครับมีความทิฏฐิในหัวใจรังเกียจ คนที่อ่อนแอกว่าไม่ให้ความรักไม่ให้ความเมตตากับคนที่อ่อนแอ หัวใจของเขาจะกระด้าง หัวใจของเขานั้นเปรียบประดุจกับหินผาที่มันกระด้างเหลือเกินแต่ด้วยกับชโลมด้วยกับ ความหวานหอมแห่งอิสลามทำให้พวกเขาหลายคนก็มารับอิสลาม เรามาดูนะครับมีเกิดขึ้นอะไรครับท่านอุเมรนะครับมีในส่วนของเรื่องราวของท่านอย่างนี้ครับว่า เมื่อการต่อสู้นะครับได้ร่วมรบอุเมรได้ร่วมรบกับพวกมุชริกนะครับท่านอุเมรได้ร่วมกับบรรดาพวกมุชริกหรือผู้ที่ปฏิเสธ มุชริกก็คือบรรดาผู้ที่เป็นชาวมักกะฮ์ที่มารับอิสลามนะครับ ในสมรภูมิบาดัรด้วยกับความกล้าหาญ และเขาก็ทุ่มเทพลังความสามารถความกล้าหาญและก็ความชำนาญเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะครับ ความสามารถของเขาแต่ถ้าว่าความพยายามของอุมัย อิบนุวะฮบินกับชาว กุเรชมักกะฮ์นั่นไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเองและหมู่ชนของเขาแต่อย่างใดเลยคือไปรบมีจำนวนคนมากกว่า แต่ผลการสู้รบครั้งนี้ทำให้ผู้กุเรชต้องถอยทัพกลับมักกะฮ์พร้อมกับความพ่ายแพ้ ทั้งที่เขานั้นมี กำลังพลที่เหนือกว่านะครับมากกว่าเป็นจำนวนหลายเท่าก็ตาม สงครามครั้งนั้นครับชีวิตของทหารเนี่ยนะครับทหารในสงครามบาดัรก็เสียชีวิตไปประมาณ70 คน <coughs> และก็อีก70 คนเนี่ยถูกจับไปเฉลยในจำนวนนั้นนะครับมีลูกชายของอุมัยด้วยนะครับ ลูกชายคนหนึ่งของอุมัยอิบนุวะฮบินเนี่ยเป็นเฉลยศึก <coughs> แต่เราดูสิครับว่า <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ขออภัยครับ มีไหมในประวัติศาสตร์นะครับในหน้าประวัติศาสตร์ที่เวลาเฉลยศึกได้ถูกจับมาเป็นตัวประกันเป็นเฉลยศึกแล้วเนี่ยเขาปฏิบัติอย่างไร ท่านนบีนะครับได้ให้การปฏิบัติกับเฉลยศึกอย่างดีครับถ้าหากว่าใครเรียนรู้ประวัติศาสตร์อิสลามจะพบว่านี่คือ ครับส่วนที่สัญญาในการที่จะปรับปรุงแก้ไขครับความมิตรภาพสัมพันธภาพเกิดขึ้นการเจรจาจะเกิดขึ้น <coughs> เมื่อมีเฉลยศึกก็มี <coughs> เจรจา ท่านนบีให้ทางออกกับของเรื่องของเฉลยศึก70คนอย่างไรในสงครามบาดัรลองดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือความเมตตาแห่งมนุษยชาติ ท่านนบีไม่คิดที่จะรบกับพวกเขาครับ ใครก็ตามที่อ่านออกเขียนได้ถ้าต้องการจะปล่อยตัวเองให้ กลับไปยังบ้านเมืองของเขาเนี่ย ทำอย่างไร ให้สอนชาวมะดีนะห์ให้อ่านออกเขียนได้ประมาณ5คนหรือ10คนโดยประมาณนั้นอ่านมาลองอะไรโดยประมาณนี้ แล้วก็เขาก็จะถูกปล่อยเป็นอิสระ ไม่มีเรื่องของเลือดเนื้อ ไม่มีเรื่องของความเจ็บปวด ไม่มีการหลั่งเลือดจริงๆแล้วคนที่เป็นเฉลยศึกเนี่ยจะถูกทำอะไรก็ได้ แต่ท่านนบีได้มีทางออกว่าใครก็ตามที่อ่านออกเขียนได้ในจำนวนเฉลยศึกเนี่ยให้สอนแนะนำความรู้อ่านออกเขียนได้ให้กับชาว มะดีนะห์สัก5คนหรือ10คนหรือมากกว่านั้นก็ตามแล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระแล้วก็กลับบ้านเมืองตัวเองไปได้พบกับความปลอดภัย ใครที่มีโอกาสที่จะมีสตังค์ในการไถ่ตัวเองก็ว่าก็ทำตามนั้นไปหรือใครไม่มีเลยก็เป็นกรณีพิเศษที่ท่านนบีก็จะให้อภัยคือพร้อมที่จะให้อภัยอยู่แล้ว นะครับนี่คือช่วงของใน การเป็นเฉลยศึกดูนะครับว่านี่คือมิติที่ความเป็นมิตรภาพสัมพันธภาพ ครับความเป็น ต้องพร้อมที่จะให้มีการเจรจา ซึ่งกันและกันมันก็จะเกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าลูกชายของอุเมรเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เป็นเฉลยศึกด้วย ฉะนั้นหลังจากนั้นเองนะครับ พวกกุเรชมักกะฮ์ท่านอุมัยก็กลับไปยังเมืองมักกะฮ์ด้วยกับความพ่ายแพ้นะครับ ความรักของชาวกุเรชที่มีกับลูกชายเนี่ยใครที่มีลูกชายเยอะๆมากๆเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจ และเขาก็จะประกวดประขันมีการอวดเรื่องการว่าฉันมีลูกผู้ชายเยอะเพราะถือว่าลูกผู้ชายเนี่ยเป็นสมบัติที่มีค่า ส่วนลูกผู้หญิงนั้นเป็นสมบัติที่ไร้ราคาแต่อิสลามได้ทำให้ความสูงส่งเกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ครับให้ความเท่าเทียมกันเปรียบเสมือนกับการกุมมือด้วยกันซึ่งกันและกันระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ความเป็นสามีภรรยาก็ตาม หลังจากนั้นครับอุมัยได้ร่วมประชุมกับลูกของลุงของท่านคือซอฟวาน อิบนีอุมัยยะห์นะครับซอฟวานเนี่ยเป็นลูกของลุงของท่านก็คือซอฟวานอิบนีอุมัยยะห์ซึ่งเป็นลูกของอุมัยยะห์อิบนีคอลับ อุมัยยะห์อิบนีคอลับเป็นลุงของท่านอุมัยยะห์อุมัยยะห์ก็เป็นนายทาสของท่านบิลาลอิบนีรอฮบะนะครับอุมัยยะห์ก็เสียชีวิต นะครับเขาเคยทำร้ายรังแกท่านบิลาลอย่างไรในช่วงของสงครามครับ เขาก็ได้รับการสูญเสียนะครับเขาก็เสียหายด้วยกับชีวิตของเขานั่นเองอุมัยยะห์เนี่ยเป็นคนแต่คนเนี่ยซอฟวานเนี่ยเป็นลูกของอุมัยยะห์ ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าซอฮาบะห์หลายคนของท่านนบีพ่อไม่รับอิสลามแม่ไม่รับอิสลามแต่สุดท้ายลูกก็รับอิสลามเช่นท่านซอฟวานต่อได้จะเรื่องราวของท่านเป็นอย่างไรต่อไป ครับ ถูกฆ่าตายอุมัยยะห์เพื่อเป็นลุงของท่านซึ่งได้ถูกฆ่าตายในสงครามบาดัร โดยฝีมืออย่างที่บอกครับฝีมือของบิลาลอิบนุรอบาผู้เคยเป็นทาสของเขามาก่อนในอดีตอุมัยยะห์เนี่ยเสียชีวิตด้วยแต่ซอฟวานก็เช่นกันเป็นลูกเนี่ยก็เช่นกันที่มีความโกรธแค้นเพราะพ่อตัวเองได้เสียชีวิตในจำนวน1 ใน 70 คนด้วยเช่นกัน อุมัยก็ อุมัยก็สูญเสียลูกที่ไปเป็นเฉลยศึกสองคนก็คุยกันนั่งคุยปรับทุกข์กันแล้วก็คิดหาหนทางที่จะทำเรื่องที่เกิดขึ้น จะทำเรื่องที่คนทั้งหลายเขา ไม่ทำคนที่ศรัทธาเขาไม่ทำคือจะสังหารท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดามุสลิมก็คือความโกรธแค้นที่เกิดขึ้นในหัวอกของพวกเขานี่แหละ ซอฟวานได้กล่าวถึงรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในสงครามบาดัร ครับแล้วก็บอกต่อไปว่าเขาสาบานต่ออัลลอฮ์ หลังจากนี้จะชีวิตจะไม่มีความไม่มีชีวิตที่เป็นสุขอย่างแน่นอน ครับเรื่องราวของเขาได้ถูกกล่าวครับ วะฟีซาตินดุฮาตะวัจญะฮูอุมัยรุอิลัลมัสยิดลิตตะวาฟิบิลกะบะฮ์ วันตะบัรรกีบิอัสนามิฮาฟะวะยะดะซอวับนุอุมัยยะตะญาลิซันอิลาญานิบิน ฮิจรี ฟะอัคบะลาอะลัยฮิวะกอลาอิลมันซอบาฮันยาซัยยิดกุเรช ยาซัยยิดกุเรชยาซัยยิดกุเรช ฟะกอลซอฟวานอิมซอบาฮันยาอะบาวะฮบินอิจลิส نتحدثت ساعة فإنما تقطع وقت بالحديث فجلس أمير بإزاء صفوان بن أمية وطفيقا رجلان يتذاكران بدر ومصابها عظيمة ويؤددان أسرى الذي وقعوا في الأيدي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه ويتفجعان على عظماء قريش ممن قتلتم سيوف المسلمين وغيبهم القليب في أعماقه فتنحد صفوان أمية وقال ليس والله في عيش خير بعدهم فقال أمير صدقت والله ثم سكت قليلا وقال ورب الكعبة لولا ديون علي ليس عندي ما أقضيها به وإيال أخشى عليهم ضيعة من بعدي لمضيت إلى محمد وقتلته วะฮะซัมตุอัมรุฮูวะกัฟฟัตุซัรรฮูซุมมะอัตบะยะกูลุบิซาติน คาฟิตินวะอินนะฟีวุญูดิบนิวะฮบิน ลาดัยฮิมมายะจอะลู ดะฮาบีอิลายัสริบะอัมรอนลายุซีรุนชุฮาบา ชุฮาบาตินเอาชุฮาบาเอากะมากอลศอฮาบะ ครับ ที่เราที่รักของเราครับเรื่องราวที่พูดคุยกันครับก็มีเรื่องราวของท่านอุเมรเนี่ยนะครับขณะที่ ความพ่ายแพ้ได้เกิดขึ้นกับชาวกุเรชมักกะ ท่านอุเมรนะครับซึ่งลูกได้ถูกจับเป็นเฉลย ซอฟวานนะครับซึ่งเป็นลูกของอุมัยยะห์ซึ่งเสียชีวิตเป็นหนึ่งของทหารแม่ทัพของชาวกุเรชมักกะ นะครับก็พูดคุยกัน ซอฟวานก็ได้กล่าวถึงผู้ที่เสียชีวิตในสงครามบาดัรครับว่าสาบานต่ออัลลอฮ์เลยนะครับต่อไปเนี่ยชีวิตของพวกเราเนี่ย จะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนอีกต่อไป เมตได้กล่าวครับว่าท่านพูดถูกแล้วท่านซอฟวานขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันไม่มีหนี้สินที่ฉันไม่มีกำลังที่จะใช้คืนได้นะฉันจะทำอย่างไร หากฉันไม่เกรงว่าลูกๆจะไม่มีผู้ดูแลเอาใจใส่แล้วนะครับ ฉันก็จะเดินทางไปหามุฮัมมัด และก็ฆ่าเขาเสีย แท้จริงฉันมีสาเหตุหลายประการที่จำเป็นที่จะต้องกำจัดเขา และฉันขอพูดว่าฉันจะไม่ไปฉันจะไปเพื่อแก้แค้นให้แก่ลูกของฉันที่ตกเป็นเฉลยอยู่ที่นั่น ท่านอุเมรนะครับเป็นคือชาวอาหรับเนี่ยครับ การกู้หนี้ยืมสินการที่ไม่ชดใช้หนี้สินถือเป็นเรื่องของความน่ารังเกียจเป็นศักดิ์ศรีของพวกเขา อาหรับมันมีดีๆหลายๆอย่างนะครับ การที่เขาต้องมีหนี้สินเขาจะต้องใช้คืนให้ได้ <coughs> ด้วยกับการใช้คืนถือว่าเป็นเกียรตินะ เพราะการรักษาสัจจะในชาวอาหรับจะมีท่านนบีมีการรักษาสัจจะยิ่งกว่านั้น นะครับ บอกว่าฉันเนี่ยจะต้องดูแลลูกนะครับแต่ฉันก็ไม่มีใครที่จะดูแลลูกและฉันก็มีหนี้สิน ถ้าหากว่าสาเหตุประการ ทั้งหลายเนี่ยถ้าหากว่าฉันไม่มี 2-3 สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันคือมีหนี้สินที่จะต้องชดใช้จะต้องดูแลลูกฉันก็จะไปฆ่าจะไปเมืองมะดีนะห์แล้วก็จะไปฆ่า เขาเรียกท่านนบีว่ามุฮัมมัดนะครับเรียกว่าจะไปฆ่ามุฮัมมัดให้ได้ ซอฟวานนะครับเขามี ความรู้สึกเครียดแค้นอยู่แล้วก็ยุส่งเลยครับ บอกอย่างนี้นะครับซอฟวานน่าจะท่านซอฟวานคนนี้นะครับน่าจะมีสถานภาพการเงินที่ดีแล้วก็บอกนะครับว่า ฉันจะใช้หนี้ให้ท่านเองท่านอุเมร และลูกของท่านจะอยู่กับลูกของฉันฉันจะเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูเขาเองท่านไปทำงานแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จเถิด ครับ คือถ้าหากว่าท่านอุเมรครับท่านอุมัยนะครับอิบนุวะฮบินเนี่ยไปเมืองมะดีนะห์หรือไปฆ่าท่านนบีที่หนึ่งที่ใดก็ตามเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องหนี้สิน ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลลูกๆก็เพราะว่าซอฟวานนั้นเขาจะใช้หนี้แล้วก็ดูแลลูกขอให้อุมัยร์หรืออุมัยร์ ทำงานให้ประสบกับความสำเร็จ ถ้าไปฆ่ามุฮัมมัดได้ทั้งหมดเลยที่มีทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่เป็นไร ฉันจะชดใช้ให้เองนั่นคือคำยุยงส่งเสริมในด้านไม่ดีของซอฟวานนะครับที่มีกับท่านอุมัยร์ที่จะไปฆ่าท่านรอซูล เพื่อนที่ขอแล้วครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้ทรงปกปักรักษาปกป้อง เรื่องราวที่พูดขึ้นเป็นอย่างไร ซอฟวานพูดเช่นนั้นอุมัรก็กล่าวว่าดังนั้นท่านจงเก็บเรื่องของฉันและเรื่องของท่านนี้ไว้เป็นความลับคือเรื่องของฉันก็คือฉันจะไปฆ่ามุฮัมมัดฆ่าท่านนบีแล้วก็เก็บความลับเรารู้กันสองคนเพราะระหว่างที่นั่งคุยเนี่ยครับนั่งกันอยู่ที่ลานโล่งที่ กะบะ ครับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆเลยไม่มีด้วยกับสายตาจริงๆว่าเรื่องนี้คุยกันสองคน ปรึกษากันสองคนไม่มีใครได้ยินแต่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่อะไรจะเกิดขึ้นครับบอกว่าเก็บความลับอันนี้ไว้ให้ดีนะเพราะว่าเรื่องนี้เราจะไม่ให้ใครได้ยินหรอกนะครับจะไม่ให้ใครได้ยินเรื่องนี้เลย หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมที่รักของเราครับอัลลอฮ์จะทรงนำทางบุคคลที่เขา แสวงหาสัจธรรม ท่านอุเมรได้เดินทางจากเมืองมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ จะไปทำงานที่เขาคิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุด งานอันเป็นความเสียหาย งานก็คืองานนั้นก็คือการฆ่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อุมัยนะครับจึงรับดาบของเขาพร้อมกับอาบด้วยกับยาพิษและก็ออกเดินทางไปยังเมืองมะดีนะห์ขณะนั้นท่านอุมัยอิบนุคอฏฏอบกำลังให้อูฐของท่านคุกเข่าลงณประตูมัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านก็พยายามท่านกำลังสะพายดาบอยู่ด้วย ท่านอุมัรได้กล่าวกับผู้ที่ติดตามท่านอย่างไรนะครับเมื่อท่านอุมัรได้พบเห็นท่านอุเมรนะครับที่คล้ายๆกันนะอุมัยกับอุเมรนะครับอุมัรกับอุมัยนะครับแบบก็ได้พบกัน ความตั้งใจของท่านอุเมรที่จะไปฆ่าท่านรอซูลจะประสบความสำเร็จหรือไม่ การพูดคุยกันสองคนลับๆและจะเกิดอะไรขึ้น กับเรื่องราวของประวัติซอฮาบะห์ท่านนี้ชลครับเราจะติดตามเรื่องราวของท่านโอกาสต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
الله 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 الله.